เล่าสู่กันฟัง by ตะ Kong Bongตื้นครับท่าน เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับเท่านั้นนะขอรับ
หลวงปู่จันทราถาวโร ผจญกับผีเปรตพระเปรตชี เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้ไป มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับท่านผู้ฟัง เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปีพุทธศักราช 2513 นู่นแล้ว อันที่จริงหลวงปู่จันทรานี่ท่านไม่ได้บวชตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะครับท่านมาบวชตอนหนุ่มแล้ว สมัยที่ท่านเป็นหนุ่มนี่ท่านได้แต่งงานกับแม่ม่ายลูกติดซึ่งมีลูกติดมาด้วย3 คนด้วยกัน ซึ่งงานแต่งงานนี่เป็นการเห็นดีเห็นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่ อะอยู่ก็อยู่ แม่ม่ายลูกติดคนนี้เป็นคนปากจัดไม่มีการยั้งคิดไม่บรรยะบรรยังโมโหร้ายคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ประชดเก่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่จันทราท่านก็ออกไปหาปลายังทุ่งนาตามปกติของชาวบ้านสมัยก่อนนู่นนะครับ แต่วันนี้ไม่ทราบเป็นไงหาปลาไม่ได้ พอกลับถึงบ้านเท่านั้นแหละท่านผู้ฟัง เมียแม่ม่ายลูกติดคนนี้เห็นว่าในข้องไม่มีปลา โมโหฉุนเฉียวจัดแล้วครับด่าว่าหลวงปู่จันทาว่าทำมาหากินไม่ขึ้นไปอู้อยู่ที่ไหนไปหลับอยู่ใต้ต้นไม้หรือเปล่า ว่าแล้วแม่ม่ายลูกติดคนนี้หยิบเอาแหเอาข้องของหลวงปู่จันทา มากองรวมกันแล้วก็ จัดการฉี่รถแหกับข้องของหลวงปู่จันทา
เอาซะให้เข็ด ฉันจะฉี่รถเข้าไปเนี่ยให้มันเป็นสิริมงคลต่อไปจะได้ไปหาปลาได้คล่องคล่อง
แต่แทนที่จะเป็นสิริมงคลมันกลับเป็นอัปมงคลอย่างใหญ่หลวงล่ะครับ หลวงปู่จันทาเห็นอย่างนั้นอดรนทนไม่ไหวครับทนมาหลายครั้งหลายคราวหลายเรื่องหลายราวมาแล้ว ก็เลยตัดสินใจอย่าขาดจากแม่ม่ายลูกติด พร้อมกันนั้นหลวงปู่จันทาก็หันหน้าเข้าพึ่งร่มผ้ากาสาวพัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บำเพ็ญเพียรภาวนามาเรื่อยๆจนท่านมีวิชาแก่กล้าเป็นหลวงปู่จันทามาทุกวันนี้ พอย่างเข้าถึงพุทธศักราช 2513 นี่ท่านก็ออกเดินธุดงค์มาเรื่อยก่อนนี้ท่านก็เดินอยู่แล้ว เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆแผ่ส่วนกุศลภาวนาจิตต่างๆตามประสาของพระสงฆ์ที่เคร่งในพุทธศาสนา ประมาณกลางๆปีพุทธศักราช 2513 หลวงปู่จันทราก็เดินผ่านเข้าไปถึงวัดป่าหนองแซงตำบลหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนั่นแหละครับ เมื่อไปถึงชาวบ้านป่าหนองแซง ชาวบ้านหนองวัวซอก็จัดการนำ ภัตตาหารมาถวายให้ท่านแล้วก็เสวนากันตามประสาของคนแก่คนเฒ่าคนนับถือพุทธศาสนาสมัยก่อนโน้นนะครับ หลวงปู่ก็เลยเอ่ยขึ้นว่า วันนี้หลวงปู่ จะไม่ขอจำวัดที่นี่หรอกนะ อยากจะขึ้นไปปักกลดธุดงค์บนเขาภูพานเห็นเขาบอกมีถ้ำอะไรถ้ำจำปอกจำปา พอชาวบ้านได้ยินว่าหลวงปู่นี่จะเดินทางขึ้นไปปักกลดที่ถ้ำจำปา ต่างคนต่างก็คัดค้านหลวงปู่เป็นอย่างแรง หลวงปู่ครับอย่าขึ้นไปปักกลดที่ถ้ำจำปาเด็ดขาดเลยนะครับ อ้าวทำไมล่ะฮะโยม คือ ที่ถ้ำจำปานี่เฮี้ยนมากนะครับหลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์พระธุดงค์หรือจะเป็นหมอผีหรือผู้ที่มีวิชาอาคม ขึ้นไปนี่เป็นขยาดหมดทุกคนเลยนะครับท่านเหรอ ในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ พวกที่ขึ้นไปก็กะจะไปนำพระพุทธรูปลงมาบูชา ปรากฏว่าไม่มีใครสามารถเอาลงมาได้สักคนครับ ถูกผีป่านี่ทำร้ายกันเป็นแถบๆไปเลย เหรอ แต่อาตมานี่ไม่ได้ไปเอาพระพุทธรูปหรอกนะ อาตมาเพียงอยากจะขึ้นไปขออนุญาตปักกลด บำเพ็ญภาวนาแผ่อุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์เท่านั้นแหละผมไม่เป็นไรหรอก นะพาอาตมาขึ้นไปเถอะ ชาวบ้านคัดค้านไม่เป็นผล ก็จำต้องปล่อยเลยตามเลย แล้วก็นำหลวงปู่ขึ้นไปยังถ้ำจำปา ในบ่ายวันนั้น หลังจากที่ญาติโยมส่งท่านขึ้น ถ้ำจำปาแล้ว มันก็เริ่มพลบค่ำ พวกญาติโยมทั้งหลายก็รีบเผ่นแนบกลับคืนสู่หมู่บ้านของตนเอง ซึ่งในถ้ำจำปานั้นหลวงปู่ท่านก็กวาดสายตา เห็นมีพระพุทธรูปเรียงรายซับซ้อนกันอยู่หลายองค์ แต่ก็มีขี้ฝุ่นจับเคลอะไปหมดเพราะไม่มีใครเข้ามาแตะต้องได้ ท่านก็ไม่ได้คิดอะไร อธิษฐานจิตพนมมือไหว้พร้อมกับขอโทษลุกขเทวดาอารักขาต่างๆ ท่านก็ภาวนาขึ้นว่า ผู้ไปอย่าได้คา ผู้มาขอให้คล่องขออนุญาตขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขานะ อาตมาขอปักกลดสักระยะหนึ่งแล้วก็จะไปแล้ว สมัยก่อนนี่ไม่มีไฟฉายนะครับไฟฟ้าก็ยังไม่มี ก็คงเหลือเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเล็ดลอดใบไม้กิ่งไม้เข้ามายังถ้ำพอลางๆแล้วครับ หลวงปู่ท่านนั่งภาวนาจิตไปพักหนึ่ง อยู่ๆในนิมิตท่านก็เห็นว่ามีแสงมรกตสว่างจ้าขึ้นมา ลอยมาใกล้ๆท่าน พร้อมกันนั้นก็เห็นเทวดาหนุ่มองค์หนึ่งพูดกับท่านว่า หลวงปู่ ท่านควรหันปลายเท้าเข้าหาถ้ำ เพราะมันคือทางเข้าสู่นิพพานนะขอรับ นิพพานคืออะไรครับ ก็นั่นไง พระพุทธรูปต่างๆนั่น ท่านคือนายทวาร ผู้ชี้ทางเปิดประตูสู่นิพพานขอรับ อย่างต่ำก็สวรรค์ชั้นที่6หรืออย่างกลางก็เกิดบนพรหมโลก และชั้นสูงสุดวิมุตติหลุดพ้นสู่นิพพานครับ พูดจบ แสงสว่างมรกตสวยงามพร้อมกับเทวดาองค์นั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป หลวงปู่จันทราก็หลับตาลงภาวนาจิตต่อไปของท่าน พอจิตท่านเริ่มนิ่ง อยู่ๆก็มีแสงสว่างขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่เที่ยวนี้เป็นแสงสีแดงเพลิง ค่อยๆใกล้ตัวท่านมาเรื่อยๆแล้วก็ปรากฏเห็นมีพระสงฆ์แก่ๆ3 รูปด้วยกัน ตัวสูงโย่ง นุ่งห่มด้วยจีวรขาดขาด มีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นคะคลุ้ง เดินมานั่งลงตรงหน้าของหลวงปู่ แล้วก็ถามหลวงปู่ขึ้นว่า
หลวงปู่ว่าพวกข้ากับหลวงปู่ ใครมีพรรษาแก่กว่ากันครับ
ก็ต้องเป็นพวกท่านอยู่แล้วละ
<laughs>
พระผู้ตั้งคำถามยิ้มย่องอย่างภูมิใจแต่ก็พูดต่อขึ้นว่า
เรื่องพรรษา พวกข้าแก่กว่าท่านแน่ แต่เรื่องของคุณธรรม ท่านแก่กว่าพวกข้าเยอะเหลือเกิน <laughs> เห็นไหมด้านหลังของพวกข้า นั่นก็คือแม่ชีที่รับกรรมกับพวกข้า ยุคเจริญรุ่งเรืองของสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งเวียงจันทร์ ท่านรุ่งเรืองมาก ได้ก่อตั้งวัดวาอารามขึ้นเป็นจำนวนไม่น้อย พวกอาตมา ก็ได้บวชเป็นพระสงฆ์ในวัด แต่ในขณะที่บวชอยู่นั้น พระอุปัชฌาย์เอ่ย ท่านสมภารเอ่ยไม่เคยสอนให้พวกเราได้รู้เรื่องรสพระธรรม แม้แต่ศีล227 ข้อ พวกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ตกหน้าเทศกาลไม่ว่าจะเป็นงานไหน เช่นสงกรานต์พวกข้า พวกแม่ชีข้างหลัง ก็ออกมาเล่นรดน้ำดำหัวกับพวกชาวบ้านหญิงชายกันอย่างสนุกสนาน ท่านพอเสร็จงานพวกญาติโยมก็มาทำพิธีขอขมาลาโทษ หน้าที่ของพวกข้าก็มีแค่ ฉันภัตตาหารที่ชาวบ้านมาถวาย ค่ำลงก็จำวัดอยู่อย่างนี้ไม่เคยเรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน ตายมาแล้ว พวกข้าถึงต้องมารับกรรม ทำหน้าที่เฝ้าพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำแห่งนี้กับพวกแม่ชีข้างหลังล่ะครับ
แล้วพวกท่านจะทำยังไงถึงจะหลุดพ้นล่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน คงเวียนว่ายอีกต่อไปละ
พอหลวงปู่จันทราทราบเรื่อง ท่านก็หลับตาลง พร้อมกับสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลผลบุญ ให้กับผีเปรตพระแล้วก็ผีเปรตชีเหล่านั้น พร้อมกับให้รับพระไตรสรณคม รับศีลห้า เพื่อจะให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีอีกต่อไปล่ะครับท่าน เรื่องเก่าๆดีๆดังๆมันยังมีอีกเยอะ อยากให้ตะ Kong Bongตื้นหามาเล่าสู่ฟัง ก็ได้โปรดเอานิ้วมือทื่อๆของท่านเนี่ยกระแทกกระแทกจิ้มจิ้มมันลงไปที่ช่องปุ่มกดติดตามตรงนี้ตรงมือที่กำลังชี้ยิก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 อยู่เนี่ยเห็นเปล่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อๆไปด้วยจะได้มีกำลังช่วย